มาดูแปลงนี้ครับทุกคนมีแปลงเนี่ยที่แบบข้าวมันมีช่วงเนี้ยเห็นไหม ข้าวที่แบบหญ้าคือแบบหญ้าแดงมากตรงเนี้ยเห็นไหม มีช่วงเนี้ยนะครับเนี่ยมีระหว่างช่วงเนี้ย เห็นว่าหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ที่รถเกี่ยวไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดินดูหาแหล่งน้ำก่อนนะครับน้ำที่มันเป็น น้ำขังที่เหลือนะฮะ พาน้องมาจับปลา คูเปอร์ ไม่มีน้ำวะเขาบอกอยู่แถวๆเนี่ย ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เจอแล้วเจอแล้วครับทุกคน โอ้น้ำเยอะเลยตรงเนี้ย น่าจะจับยากนะน้ำมันเยอะ วิน้ำเยอะเลยอะ ลูกปลาช่อนน่าจะเยอะ แต่เราจะจับได้ไหม เยอะเยอะอยู่ คูเปอร์เดี๋ยวเราไปลงทางนู้นเลอะป่ะ
โอ้อยากกระโดดลงนา
เลอะปะ
เมื่อกี้ตอนพ่อ
เยอะเลยนะครับทุกคนสองฝั่งไหนฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ก็มีฝั่ง
เห็นตั้งนานแล้วแหละ
แต่ เรามาหาบ่อเล็กๆก่อน